ท่านผู้ชมครับมาดูควันหลงการ แถลงนโยบาย 90 วัน นะครับของทางนายกรัฐมนตรีหรือว่าแถลงผลงานแล้วกันแถลงผลงาน 90 วันของนายกรัฐมนตรีแพทองธารนะครับซึ่ง ก็ มีเสียงออกมาวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายค้านพอสมควรนะครับแต่ขณะเดียวกันก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากฝ่ายรัฐบาลด้วยนะครับที่ออกมาบอกว่าฝ่ายค้านเองก็ควรที่จะไปดู ผลงานตัวเองบ้าง มากกว่านี้แทนที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ฝั่งรัฐบาลนะครับวันนี้เนี่ยคุณลิซ่า ภคมน หนุนอนันต์นะครับสส
อย่างให้เกียรติไม่เบียดเบียนศักดิ์ศรีเขาเนี่ย
พรรค ประชาชนนะครับรองโฆษกพรรคประชาชนเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับโดยคุณภคมนบอกว่าการที่ฝ่ายค้านแสดงความเห็น
ท่านไม่
ต่อการแถลงผลงาน 90 วัน แล้วถูกรัฐบาลออกมาโต้หาว่าให้ดูผลงานตัวเอง แต่คำถามก็คือว่ารัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีแถลงผลงานเหตุใดผู้แทนราษฎรเนี่ยจึงจะแสดงความเห็นไม่ได้ ถ้าตั้งหลักแบบนี้ก็หมายความว่า ห้ามสาธารณะและประชาชนตั้งคำถามต่อรัฐบาลด้วยหรือไม่ ส่วนที่มีการระบุว่าหากผู้นำฝ่ายค้านชอบประเมิน ให้ประเมินตัวเองก่อน ก็อยากจะเริ่มจากถามคนในพรรคตัวเองดูก็ได้ ตนถามกลับ ว่าหากนายกไม่ใช่ทายาทเจ้าของพรรค ผลงานแค่นี้บทบาทเท่านี้เป็นคนในพรรคจะพอใจจริงๆหรือไม่ <coughs> นี่ครับนี่เป็นการถามกลับของสสพรรคประชาชนนะครับรองโฆษกลิซ่า ภคมนนะครับบอกว่าข้อจริงแล้วเนี่ยก็เป็นสิทธิ์ของพรรคฝ่ายค้านที่จะตั้งคำถามถึงการแถลงผลงานของ รัฐบาลโดยเฉพาะของนายกรัฐมนตรีรวมถึงว่าถ้า คิดว่า พอใจเท่านี้จริงๆหรือเปล่ากับการแถลงผลงาน 90 วันที่ผ่านมา อีกคนหนึ่งที่ออกมาตั้งคำถามถึงการแถลงผลงานของนายกก็คือสสพรรคประชาชน เชียงใหม่นะครับคุณภัทรพงษ์ ลีลาภัทร์นะครับซึ่งคนนี้เนี่ยเขาก็ เคลื่อนไหวแล้วก็ติดตามโดยเฉพาะประเด็นปัญหาหมอกควัน PM 2.5 นะครับ คือคุณภัทรพลเนี่ยบอกว่าการแถลงผลงาน 90 วันของนายกแพทองธารเนี่ยเป็นอีกครั้งที่ นายกแสดงถึงความไม่เข้าใจในปัญหา PM 2.5 เพราะช่วงเวลาที่ต้องทำงานอย่างหนักอย่างเข้มข้นที่สุดคือการเตรียมรับมือล่วงหน้า ดำเนินการมาตรการต่างๆให้ความชัดเจนกับหน่วยงานของรัฐประชาชนและก็เกษตรกร รวมถึงผู้ประกอบการให้ได้มีการวางแผนล่วงหน้าตามมาตรการที่ชัดเจนของรัฐบาล แต่ผ่านมา 90 วันเนี่ยกลับไม่มีมาตรการอะไรเลย แล้วก็ยังเลือกที่จะนำเสนอข้อมูลในมุมเดียวที่ว่า สามารถลดพื้นที่เผาไหม้ในจังหวัดเชียงใหม่ลงได้ โดยไม่พูดความจริงที่ว่า พื้นที่การเผาไหม้ในปี 67 ของทั้งประเทศนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปี 66 และเป็นพื้นที่เผาไหม้ทางการเกษตรที่เพิ่มขึ้นกว่า 4 ล้านไร่ คุณภัทรพงษ์ยังบอกว่าหากนายกให้ความสำคัญกับสภา แล้วก็รับฟังมากกว่านี้ 90 วันที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่สูญเปล่า เพราะในวันแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของรัฐบาลแพทองธาร ตัวเองได้อภิปรายแนวทางการเตรียมความพร้อมรับมือฝุ่น PM 2.5 อย่างชัดเจนทุกๆด้าน เป็นแผนปฏิบัติการอย่างชัดเจนว่าแต่ละเดือนต้องทำอะไรบ้าง และตัวเองก็นำเสนอภาพปัญหาการเผาไหม้ภาคการเกษตรที่เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณในปี 67 ของพืชหลักๆ 3 ชนิด ก็คือข้าวอ้อย แล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งรัฐบาลเนี่ยต้อง ประกาศมาตรการล่วงหน้าให้เกษตรกรผู้ประกอบการได้วางแผน แต่ที่ผ่านมา 90 วัน รัฐบาลกลับไม่ดำเนินการอะไรเลย ไม่ใช่เพียงภาคเกษตรเท่านั้นนะครับที่ต้องเร่งดำเนินการนะครับ คุณภัทรพงศ์บอกว่าภาคป่าไม้ก็ถูกเพิกเฉย โดยเฉพาะพื้นที่ป่าสงวนที่รัฐบาลเนี่ยตัดงบองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในการดับไฟป่าในเขตป่าสงวนจากอบต. 1,801 แห่ง ปัจจุบันได้งบประมาณเพียง 90 แห่ง และสุดท้ายที่นายกได้พูดไว้ว่าจะคืนสุขภาพที่ดีให้ประชาชนคนไทยทุกคน แต่จนถึงวันนี้เนี่ยรัฐบาลยังไม่มีมาตรการป้องกัน หรือเฝ้าระวังโรคมะเร็งปอดจากปัญหา PM 2.5 ทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็อภิปรายนำเสนอไปหลายครั้งแล้วว่าให้ทบทวนประกาศกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยโรคที่ต้องเฝ้าระวังจาก PM 2.5 ให้เพิ่มโรคมะเร็งปอดเข้าไปด้วย แล้วก็เพิ่มสิทธิ์การตรวจมะเร็งปอดแบบ Low Dose CT Scan ให้กับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ประสบปัญหาค่าฝุ่น PM 2.5 มาเป็นเวลานาน ทั้งหมดนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลเปิดใจรับฟัง แล้วก็นำไปดำเนินการ วันนี้เนี่ยนายกคงมีผลงานรัฐบาล 90 วันให้แถลงจริงๆ ไม่ใช่แค่จัดงานแถลงโดยไม่มีผลงาน เพื่อหนีการตอบกระทู้ในสภาแบบเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา นี่ฮะคือ ประเด็นการ แถลงผลงานในวันเดียวกับการประชุมสภาเนี่ย เป็นประเด็นที่พรรคประชาชนเขาก็ถามมาตลอด นะครับว่าเอ๊ะตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าเอ๊ะทำไมนายกเลือกที่จะมีการแถลงผลงานในวันเดียวกับการประชุมสภา ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะฮะว่าการประชุมสภาเนี่ยนะครับพุธพฤหัสเนี่ย ในวันพฤหัสเนี่ยก็จะมีกระทู้ถามนายกรัฐมนตรี นะครับแต่ว่านายกก็เลือกที่จะมีการใช้วันเดียวกันในการแถลงผลงานทำให้สสหลายคนซึ่งตั้งใจจะถามนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่ได้คำตอบนะครับ แล้วหลายคนของฝั่งประชาชนเองก็สะท้อนบอกว่าโดยเฉพาะฝ่ายค้านสะท้อนว่า สิ่งที่นายกแถลงเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยอยากให้ ที่ผ่านมานายกมาตอบคำถามในสภามากกว่าเพราะการตอบคำถามในสภาเนี่ย มันจะได้ข้อแนะนำจากฝั่งฝ่ายค้านด้วยนะครับไม่ใช่การแถลงแต่เพียงด้านเดียวแต่เป็นการแถลงที่จะมีข้อแนะนำข้อท้วงติงจากฝั่งสสฝ่ายค้านด้วยนี่คือสิ่งที่ฝ่ายค้านพยายามสะท้อนนะครับจากการแถลงผลงานเมื่อวานที่ผ่านมาเอาข้อจริงเนี่ยฝ่ายค้านเขาก็เรียกร้องมานานแล้วล่ะว่าอยากให้นายกอยากให้รัฐมนตรีนะครับที่รับผิดชอบในแต่ละเรื่องนะครับที่สสฝ่ายค้านเขายื่นเรื่องถามไปเนี่ยมาตอบหน่อยนะครับที่ผ่านมาบางทีรัฐมนตรีไม่มาตอบมอบหมายรอง รัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรีก็ไม่มีใครมาตอบก็ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนฉะนั้นเนี่ยการที่เอาเวลาไปแถลงแบบนั้นกับการที่เอาเวลามาตอบในสภาเนี่ยฝ่ายค้านมองว่าการตอบในสภาเนี่ยเป็นประโยชน์มากกว่ากับทั้งประชาชนแล้วก็กับทั้งตัวรัฐบาลที่จะได้ข้อมูลในการนำไปแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับนี่คือสิ่งที่เขาพยายามสะท้อน ที่ผ่านมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับรวมถึงเมื่อวานด้วยนะครับอันนี้เป็นกรณีของฝ่ายค้านที่พูดถึงการแถลงนโยบายนะครับ ติดท้ายไว้เรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่เมื่อวานเรานำเสนอไปกับกรณีเหตุการณ์ที่ ปราจีนบุรีนะครับกับการ ยิงสจ.โต้งนะครับกลางบ้านของคุณสุนทรหรือว่าโกธรนะครับนายกอบจ.ปราจีนบุรีนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าหนึ่งเรื่องที่หลายคนบอกว่าเป็น ปมหนึ่งหรือเปล่าของเหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งนี้ก็คือการที่สจ.โต้งเนี่ยพยายามที่จะเสนอภรรยาหรือสจ.จอยนะครับซึ่งเป็นสจ.อยู่เนี่ยให้มาลงนายกอบจ.แทนเพราะว่าโกธรเนี่ยกำลังจะวางมือเพราะปัญหาสุขภาพนะครับวันนี้เนี่ย คุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งก็เป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยนะครับให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ในกรณีความชัดเจนในการส่งผู้สมัครนายกอบจ.ปราจีนบุรีในนามพรรคเพื่อไทยนะครับคือคุณสรวงศ์เนี่ยบอกว่าอย่างอื่นเนี่ยต้องเท้าความก่อนว่าก่อนที่จะมีการเกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันโดยสจ.โต้งเนี่ยนะครับผู้เสียชีวิตเนี่ย ได้พานางสาวนภาพัฒน์หรือว่าสจ.จอยซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยติดต่อเข้ามาว่าสนใจที่จะลงในนามพรรคเพื่อไทย ก็มีการพูดคุยกับตัวเองและผู้อำนวยการพรรคแล้วก็บอกได้ว่าคุณสุนทรวิลาวัลย์เนี่ยยินยอมแล้วว่าจะส่งสจ.จอยเนี่ยลงสมัครแทน แต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็ต้องย้อนไปถามผู้สมัครเองว่า ยังมีความประสงค์จะลงหรือเปล่า ถ้ามีความสนใจที่จะลงเนี่ยเพื่อไทยเขาบอกเขาก็พร้อมที่จะพิจารณา แต่เบื้องต้นเนี่ยนะฮะแต่เบื้องต้น ยังไม่ได้คุยกับสจ.จอยเลยนะครับตั้งแต่เกิดเรื่อง ถามว่าอาจจะมีการถอนตัวหรือเปล่าเนื่องจากกังวลเรื่องความปลอดภัย นะครับถ้าไม่ลงเนี่ยเพื่อไทยจะมีผู้สมัครสำรองหรือเปล่า คุณสรวงศ์บอกว่า ในเรื่องของนายกอบจเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่ได้ส่งทุกจังหวัด ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้สมัครเองว่ามีความประสงค์อย่างไร ครั้งแรกที่มีข่าวว่าจะมาลงกับเรา เพราะตัวผู้สมัครเขามาหาเรา ถ้าไม่มีตัวเราก็ไม่ได้ส่ง ตอนนี้ก็ต้องรอทางสจจอย ว่าจะเอาอย่างไรชัดเจนกับพรรคอย่างไรคงต้องให้เวลาจัดการเรื่องคดีความให้เสร็จก่อน ซึ่งตัวเองก็ไม่แน่ใจว่าสจจอยจะตัดสินใจอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้สมัคร ส่วนที่มีการวิเคราะห์ว่าการมาสังกัดพรรคเพื่อไทยอาจจะเป็นชนวนเหตุให้ถูกสังหารในครั้งนี้ คุณสรวงศ์บอกว่าไม่จริง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณสุนทรเองเนี่ยนะครับโกธรก็เคยอยู่พรรคเพื่อไทย ในไทยรักไทยมาก่อนด้วย ในส่วนของพรรคการเมืองในจังหวัดปราจีนก็ไม่ได้มีข้อขัดแย้งอะไรกันจนถึงขนาดนั้น ถึงขนาดที่ต้องมีเหตุการณ์ยิงกันเกิดขึ้น แล้วตัวเองก็ไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าจะเกี่ยวข้องกับการเมืองไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองแน่นอนนี่ก็ย้ำอย่างนั้นนะว่าไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองแน่นอนแล้วย้ำว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นชนวนเหตุเรื่องนี้ เพราะจริงๆแล้วพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันไม่มีอะไรที่เป็นข้อขัดแย้งถึงอาจจะต้องฆ่าแกงกันแบบนี้ นักข่าวก็ถามว่า แล้วมองอย่างไรถึงปัญหาอิทธิพลในจังหวัดปราจีนบุรี คุณสรวงศ์ก็บอกว่าก็ตกใจ ในส่วนของนักการเมืองก็ตกใจว่าเหตุการณ์แบบนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับการเมืองมันไม่ควรเกิด และในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ขอให้เป็นกระบวนการด้านกฎหมาย และไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นที่ไหนทั้งสิ้น นี่ฮะ อันนี้คือในมุมของคุณสรวงศ์ในจังหวัดปราจีน นักข่าวถามต่อเรื่องเชียงใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าเชียงใหม่ก็เพิ่งลาออกไป ผู้สมัครนายกอบจเชียงใหม่จะลงในนามพรรคเพื่อไทยหรือไม่ คุณสรวงศ์บอกอันนี้ต้องดูผมก็ไม่แน่ใจว่ายังไงยังไม่มีการประชุมถ้าจะลงในนามพรรคต้องเป็นมติของคณะกรรมการบริหารพรรคที่จะส่งในนามพรรคแต่ที่ผ่านมาก็มีหลายจังหวัดที่ขอลงในนามสมาชิกพรรคซึ่งก็ต้องเป็นมติของพรรคแต่ขอเข้ามาใช้สัญลักษณ์โลโก้หรือเสื้อของพรรคก็มี จังหวัดเชียงใหม่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างไร ถามว่า เห็นว่ามีกำหนดการลงจังหวัดเชียงใหม่ของคุณทักษิณด้วยนะ เพื่อช่วยหาเสียง คุณสรวงศ์บอกก็เหมือนเดิมก็เป็นความปรารถนาของผู้สมัครเป็นการเชิญโดยส่วนตัวไม่เกี่ยวกับทางพรรค ส่วนจังหวัดนครราชสีมาอันนี้โคราชอีกหนึ่งจังหวัดจะส่งหรือไม่เนี่ยคุณสรวงศ์บอกว่าไม่แน่ใจ ก็ต้องดูว่าทางผู้สมัครมีความประสงค์หรือไม่ ส่วนที่มีการบอกว่าจะลงในนามส่วนตัวก็ไม่เป็นไร ตระกูลหวังสุภกิจโกศลท่านรัฐมนตรีก็ยังอยู่กับเราและตัวสสหลายท่านก็ยังอยู่ไม่มีอะไรตระกูลเดียวกันอยู่คนละพรรคตระกูลเทียนทองก็เป็นแบบนั้น ความเห็นทางการเมืองแตกต่างกันได้ไม่มีปัญหา ส่วนกระแสข่าวที่ว่าหากตระกูลหวังสุภกิจโกศลจะส่งผู้สมัครลงอิสระทางพรรคเพื่อไทยจะส่งด้วย คุณสรวงศ์บอกว่าก็อย่างที่เรียนไปเราไม่ได้ส่งทุกจังหวัดจริงๆตรงไหนที่มีจุดที่เราสามารถคิดว่าจะชนะได้หรือตัวผู้สมัครเองต้องการจะลงในนามพรรคเพื่อไทยเราก็พร้อมจะพิจารณา นี่ฮะ ก็เป็น 3 เรื่องนะครับ3จังหวัดนะครับปราจีนบุรีนี่คือชัดเจนถึงว่าตอนนี้ ลงรสจจอยคือคุณสรวงศ์ยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ย นะสจโต้งเนี่ยผู้เสียชีวิตพาสจจอยเนี่ยมาที่เพื่อไทยแล้วบอกว่าต้องการจะลง กับทางเพื่อไทยโดยบอกว่าเคลียร์กับทางคุณสุนทรเรียบร้อยแล้ว ต่อพอมาเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องที่แท้จริงมันเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้เพื่อไทยก็ยังให้น้ำหนักสจจอยอยู่ว่าถ้าสจจอยต้องการจะลง นะครับก็ยินดี แต่นาทีนี้ไม่มีใครตอบได้ฮะเพราะว่าเอาจริงๆพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะฮะสามีเพิ่งเสียชีวิตตัวเอง จะลงต่อหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวรอฮะเดี๋ยวรอความชัดเจนนะครับ ส่วนเชียงใหม่ก็ยังไม่ทราบว่าสรุปว่าจะลงในนามพรรคหรือเปล่าแต่ถ้าคุณทักษิณลงแน่โคราชก็ยังไม่ชัวร์ โอ้เอาละฮะนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แน่นอนฮะสนามเลือกตั้งอบจ.เป็นสนามที่หลังจากนี้จะเป็นสนามที่ดุ แล้วก็เดือดนะครับเพราะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ที่ปราจีนหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยไอเหตุการณ์ที่ใช้ความรุนแรงแบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาสักพักใหญ่แล้ว มันกลับมาอีกครั้งนั่นหมายความว่า ไอ้วิธีการแบล็กเมย์ไอ้วิธีการเจรจาที่ไม่ลงตัวกันแล้วก็ใช้อาวุธปืนกันเนี่ยมันยังคงอยู่หรือมันกำลังจะกลับมา แน่นอนว่าในเชิงของการเมืองภาพใหญ่ อาจจะไม่เห็นภาพแบบนั้นแต่การเมืองท้องถิ่น ค่อนข้างรุนแรงครับแล้วก็ไม่ได้ส่งผลดีกับทุกพรรคการเมืองกับใครทั้งสิ้นเลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่เอามาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติchon TV กันด้วยนะครับ